สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการ จับมือกับกระทรวงแรงงานค่ะ ส่งเสริมการศึกษาพร้อมมีงานทำให้กับนักเรียนนักศึกษาและแรงงานทุกระดับ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ร่วมบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมการศึกษา และการมีงานทำให้กับนักเรียนนักศึกษาและแรงงานทุกระดับ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงแรงงานได้ตกลงร่วมกันในการพัฒนาทักษะฝีมือให้กับนักเรียนนักศึกษาก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการบูรณาการการพัฒนาศักยภาพ นักเรียนนักศึกษาและแรงงานทุกระดับ ให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะฝีมือตามมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อส่งเสริมการมีงานทำ ลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีความรู้ความสามารถ และทักษะฝีมือที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ รองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจในอนาคต และการพัฒนาประเทศค่ะ ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานรัฐที่กำกับดูแลการศึกษาของชาติ เพื่อการพัฒนาคุณภาพของประชาชน ได้กำหนดนโยบายการจัดการศึกษาที่มีผู้เรียนเป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนา โดยให้ผู้เรียนมีวิธีคิดและทักษะที่เป็นสากล สอดคล้องกับพลวัตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับสำนึกและความเข้าใจในความเป็นไทย ผ่านการมีความพร้อม ด้านเทคโนโลยี ทั้งในเชิงโครงสร้างและในเชิงการเรียนรู้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการศึกษาให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพในทุกมิติ ให้กับผู้เรียนทุกช่วงวัยการศึกษาเพื่ออาชีพ และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อให้ผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรี และอาชีวศึกษามีอาชีพ และมีรายได้ที่เหมาะสมกับการดำรงชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีส่วนช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกได้
ถือว่าเราเป็นหน่วยงานหลักแล้วก็หน่วยงานสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคนนะคะเพื่อให้สอดรับกับ ภาคของแรงงานนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะของเราเนี่ยนอกจากจะพัฒนาเราพัฒนาคนในหลักในในให้ให้เข้าสู่ระบบเนี่ยใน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 หลากหลายมิตินะคะซึ่งเราก็มีนอกจากจะพัฒนาในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าโลกนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะตลาดสภาพของงานก็เปลี่ยนแปลงไปความต้องการอาชีพก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะทักษะต่างๆที่จะต้องตอบรับกับกระทรวงแรงงานเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมมือกันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพว่าไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของหลักสูตรนะคะอาชีพใหม่ๆต่างๆที่เกิดขึ้นหลักสูตรเนี่ยที่เราจะต้องมาปรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางอาชีวะเองนะคะในเรื่องของ upskill reskill เนี่ย ความต้องการของ กระทรวงแรงงานเองแต่กระทรวงแรงงานจะเห็นภาพของตลาดแรงงานได้ชัดเนี่ยเราทำยังไงที่จะตอบโจทย์นะคะที่จะทำให้เด็กของเราเนี่ยได้พัฒนาก่อนที่จะจบมาเนี่ยเราควรจะพัฒนาหลักสูตรเพื่อที่จะตอบรับไปอีกสิบปีข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าเอ่อจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะเตรียมพร้อมกับการเตรียมคนแล้วก็กำลังสำคัญให้กับเด็กในอนาคตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราเองได้มี จริงๆแล้วถึงไม่ได้ไม่ได้มี เอ็ม โอ ยู แต่เราก็มีการร่วมมือกันในเรื่องของการทำขออนุญาตหรือการเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกันมาโดยตลอดนะคะซึ่งแล้วก็มีศูนย์ในการประเมินความรู้ความสามารถซึ่งกระทรวงแรงงานเองเนี่ยเป็นเจ้าภาพเป็นแม่แม่งานของตรงนี้นะคะถ้าเราได้ร่วมมือกันเนี่ยก็จะทำให้กลไกหรือวิธีเอ่อวิธีการในการร่วมมือกันตรงนี้ทำให้มันเร็วขึ้นนะคะรวดเร็วขึ้นแล้วก็
สำหรับทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่ากระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมีนโยบายในการส่งเสริมการจัดการศึกษาพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพและส่งเสริมการมีงานทำซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะถือว่ามีเป้าหมายและกลไกในการบูรณาการภารกิจร่วมกันอย่างชัดเจนระหว่างกระทรวงแรงงานกับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งจะร่วมกันพัฒนาระบบฐานข้อมูลหรือ Big Data ด้านแรงงานและความต้องการของตลาดแรงงานพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมฝีมือแรงงานไปสู่การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสนับสนุนให้มีการประเมินความรู้ความสามารถสนับสนุนการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติไปจนถึงระดับ World Skill รวมทั้งส่งเสริมการมีงานทำและการให้ความรู้สิทธิประโยชน์และสวัสดิการแก่กำลังแรงงานเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานให้มีทักษะฝีมือตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ
การ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่ง ตามภารกิจหน้าที่แล้วก็ตามข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งท่านได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาในเรื่องของทักษะอาชีพ ซึ่งกระทรวงแรงงานเอง ก็ อยู่หน้าหน้างานอยู่ในฝ่ายของปฏิบัติที่เราจะเจออยู่ตลอดเวลาว่าตำแหน่งในโรงงานต่างๆ บริษัทไหนขาดอะไร ในส่วนนี้เราก็นำมาหารือและ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้พัฒนาแล้วก็ช่วยกันเดินเดินไปแนวทางเดียวกัน เพื่อให้น้องๆนักศึกษาจบมาแล้วมีงานทำนี่คือเป้าหมายของรัฐบาล โดยท่านนายกรัฐมนตรีต้องการให้คนจบมามีงานทำมีรายได้มากกว่าเดิม เช่นการ up skill reskill new skill ต่างๆ เราจะต้องรู้ว่าอาชีพในอนาคต เทรนอาชีพจะเป็นแบบไหน เทรนการเรียนหรือจะไปเรื่องของอาชีวะเป็นยังไง และที่สำคัญสุดคือเราต้องให้ความร่วมมือ แล้วก็พัฒนาควบคู่ไปกับอาชีวะเอกชนด้วยสถาบันเอกชนด้วยนะครับ ไม่ใช่ของรัฐบาลอย่างเดียว แต่เราเองในฐานะของกระทรวงแรงงานมันมีในส่วนของเอ่อเศรษฐกิจแรงงาน ซึ่งเราต้องประเมินตลาดการจ้างงาน ตลาดแรงงาน ในส่วนนี้เราก็จะนำข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาประเมิน แล้วนำมาหารือกับทาง ทางกระทรวงศึกษาธิการ